สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเที่ยวชมโรงเมล่อน ที่ผมทำเอง ต้นทุนต่ำครับ ทำด้วยไม้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกโรงเป็นโรงแรกที่ผมทำ อันนี้คือโรงเพาะ นี่ครับเป็นโรงแรกถึงทำด้วย มุ้งเขียว ความถี่ 32 ตา พอดีเมื่อคืนเจอลมพายุครับ หลังคาพัง หลังคาผมก็ดัดแปลงจาก ถุงปุ๋ย ด้านในครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ นี่นะครับด้านใน นี่ก็ผสมได้ เกือบ20 วัน ครับผม ด้านหลังนี้ถอนทิ้งไปเยอะครับเนื่องจากโดนไวรัสกิน เนื่องจากแมลงหวี่ขาวเยอะมาก ส่วนไอ้ต้นนี้ก็ ผมผสมได้3 วันแล้ว มีการติดเชื้อไวรัส ดูจากลูกก็ยัง ปกติครับซึ่ง พอมีอาการแล้วผมเด็ดยอดทิ้ง นะครับ ต้องดูว่า พอเก็บผลผลิตนั้นมันจะหวานเหมือนต้นที่ปกติหรือเปล่า มีต้นนี้ครับ ติดเชื้อ ดูหลังคาครับเมื่อคืน เจอพายุ นี่นะครับไอ้ลูกนี้ เหมือนจะไซส์น้ำหนักเกินน่าจะได้2 โลกว่าแล้วครับ หลายลูกกับที่ไซส์ใหญ่ แต่ยังไม่ได้แขวน ซึ่งผมปลูกแบบไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ใช้สารเคมีอะไร ปลูก เอา ประมาณว่า ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ปลอดสารจริงๆครับตัวนี้ ส่วนปุ๋ยผมก็ใช้ ผสมผสานกันครับระหว่างหมักเอง กับ ปุ๋ยเคมีทั่วไป นี่นะครับ หลังคาก็ทะลุ เนื่องจากเมื่อคืนโดนหนัก เท่าที่ผมเคยปลูกมาก็รอบนี้เป็นรอบที่3ถ้าไม่ใช้สารเคมี เฉลี่ยก็ประมาณ 65-70% อีก 25-30 เสียหาย เนื่องจากไวรัส เพราะมุ้ง 32 ตาไม่สามารถ ป้องกัน แมลงหวี่ขาวได้ นี่ครับมุ้งเขียว อีกฝั่งหนึ่งเป็นมุ้ง มาตรฐานครับผมใช้ไซส์ น่าจะ50 ตา พอดีเพิ่งได้มา พอดีได้มุ้งเขียวมาแล้วก็ส่วนที่เหลือก็เอา มุ้ง มาตรฐาน โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกโรงหนึ่ง ครับ ส่วนประตูผมก็ทำแบบง่ายๆครับเปิดปิด นี่ครับ ชิปล็อกผม ส่วนนี้ก็กำลังทดลอง ปลูกมะละกอฮอลแลนด์ไว้กินครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกโรง นี่ครับ ทดลองปลูก ฮอลแลนด์ นี่ก็นี่ครับ วัสดุหา ใกล้ๆบ้านครับ ไม้ผงไม้ไผ่ ไปขอชาวบ้านเข้ามา อันนี้ผมยังไม่ได้ ปลูกทิ้งครับตัวนี้ ปลูกทิ้งๆคว้างๆอันนี้เพิ่งเลาะแขนง ส่วนไอ้ที่มันยังไม่ได้เลาะนะครับ <laughs> รกมาก ดูสภาพครับ ผมปลูกทิ้งไว้ น่าจะประมาณ อาทิตย์นึง <laughs> เพิ่งได้กลับมาดูครับ นี่ครับดูสภาพ ลงด้านบนผมก็ทำลักษณะประมาณนี้ครับ ส่วน เชือก ที่ผมใช้เชือกฟาง ในการพัน ยอดเพราะว่า ผมเคยใช้เชือกเอ็นดีๆแล้ว เวลาเราตัดครับ เก็บผลผลิตเสร็จเนี่ยโอ้โหยุ่งยากครับถ้าตัดทิ้งก็เสียดาย ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นเชือกฟางแทน ตอนนี้ก็ง่ายครับเวลาเราเก็บผลผลิตเสร็จตัดเชือกฟางพร้อมต้นถอนทิ้งได้เลย ง่าย ดูแขนงครับ เหมือน บางอันนี้ยาวกว่ายอดจริง <laughs> ไม่มีเวลาดูเลยครับ ดูสภาพครับ ส่วนอันนี้เลาะเมื่อวานครับก็พอ เลาะเสร็จก็ <laughs> ตามนี้เลยครับ บางต้นก็มีตายบ้างเพราะว่า ไม่ได้รดน้ำครับ แห้งตาย ส่วนระบบน้ำผมก็ใช้เป็นระบบน้ำหยด ซึ่ง จะใช้ ระบบอย่างนี้ครับหัวผีเสื้อ ง่ายดีครับไม่ต้องซื้ออะไรยุ่งยาก แค่นี้ก็ ปลูกได้ สภาพก็ตามนี้นะครับเดี๋ยว ต่อไป ผมจะพามาดูระบบน้ำที่ผมต่อ แบบง่ายๆครับ ผมก็ต่อเป็น เวลาให้ปุ๋ยผมก็ใช้ ตัวเวนจูรี่ให้ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ปิดก่อนครับ นี่ก็เป็นสวนสลิด ครับสลิด กำลังออกดอก ครับ ระบบน้ำผม เวนจูรี่ครับ นี่จะเป็นกลอง ที่คุมไว้ไม่ใช่อะไรแดดมันแรง เดี๋ยวมันผุก่อน นี่ครับสภาพด้านนอกดูไม่ได้รก เดี๋ยวผมก็ว่าจะเปลี่ยนหลังคาอยู่ นี่นะครับ โรงเพาะก็สภาพตามนี้เลยครับ <laughs> เละเทะครับ รกมาก นี่ก็ ต้นมะกรูด พืชผักสวนครัวรอบบ้านครับ ข่า ตะไคร้ นี่ก็ มะเขือพวงครับ ปลูกไว้กิน นี่เป็นสลิดเพิ่งปลูก ก็มีมะนาว นี่แหละครับ ใช้ชีวิตแบบพอเพียง มะละกอ ให้ดูใกล้ๆครับ ส่วนอีกต้นนั้นขึ้นเองครับ โอเคครับ งั้น คลิปนี้ผม นำเสนอ และมาฝากแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ